สวัสดีครับ คอนเทนต์ดียอดวิวน้อย หรือคอนเทนต์ดียอดวิวเยอะ แต่เหรียญเป็นศูนย์นะครับ โพสต์ดีภาพสวยเหรียญเป็นศูนย์นะครับ เหรียญเป็นศูนย์บางทีก็เหรียญได้แค่หนึ่งนะครับ ในแต่ละโพสต์ในแต่ละวัน ตอนนี้หลาย ๆ ท่านที่เป็นช่องเล็กเนาะที่ยังไม่ได้เติบโตอะไรมาก หรือว่าทำมาสักพักแล้วแหละนะครับ ได้เครื่องมือการสร้างรายได้แล้วจู่ๆเดือนนี้ลดฮวบลงมานะครับ กำลังสับสนกันอยู่ว่าตกลงระบบต้องการคอนเทนต์ดีหรือยอดวิวดี บางคนก็มาปรึกษาเนาะมาพูดคุยกันที่ทำงานเดียวกันนะครับว่า ก็เลยสงสัยเนาะเอ๊ะถ้าระบบกูรูหลายๆท่านออกมาบอกว่า ถ้าอยากให้เหรียญขึ้นต้องทำคอนเทนต์ให้ดีนะ เหรียญถึงจะวิ่งนะครับ เพราะว่าเขาพิจารณาที่คอนเทนต์เอ้าแล้วช่องใหญ่สวัสดีตอนเช้าทำไมเหรียญวิ่งเป็น10เป็นร้อยเลย <laughs> ไอ้แค่สวัสดีตอนเช้า ระบบดันเรามาเจอกันแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจกันนะ อย่างนี้เหรอคือคอนเทนต์ดี เป็นคำพูดเดิมๆ แทบจะก๊อปปี้เลยทุกวันที่ช่องใหญ่ ๆ ที่มีผู้ติดตามเยอะๆ โพสต์ให้เห็นทุกวันเนาะเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เห็นนะ บางทีเราก็เปรียบเทียบเอออย่างนี้เหรอคือคอนเทนต์ดีคำพูดเดิมๆด้วยซ้ำไป บางทีถ่ายรูปลงมาให้ดูเฉยๆปลาครับงั้นเอาปลาก็รู้ว่าปลาปลาปลาครับผมปลาช่อนครับ แค่นั้น อันนี้เหรอคือบางทีก็ไม่เข้าใจว่า อันนี้เหรอคือคอนเทนต์ดีข้าวโพดต้มครับเฉยๆแค่เนี้ย ช่องใหญ่โอ้โหยอดวิวยอดไลค์เป็นพันเลย อันนี้เรื่องยอดวิวยอดไลค์นี่ไม่เถียงนะ เพราะว่าเขามีผู้ติดตามเยอะมันต้องมียอดวิวยอดไลค์เยอะ แต่ไอ้ว่าคำว่าอย่างนี้คือคอนเทนต์ดีนี่ อันนี้คือช่องเล็กหลาย ๆ ท่านก็มาปรึกษานะครับ ก็มาพูดคุยด้วยว่าไอ้อย่างนี้เหรอคือคอนเทนต์ดี ที่ระบบจ่ายเหรียญให้จ่ายเงินให้ แบ่งส่วนของรายได้ให้ นี่คือรายได้จากการสร้างรายได้แบบเนื้อหาดี อย่างนี้คือคอนเทนต์ดีเลยนะครับ นี่คือปัญหาที่ช่องเล็ก ๆ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของช่องเล็ก ที่มีข้อสงสัยคล้าย ๆ กันว่า ตกลงระบบเอาที่ยอดวิว แล้วมาจ่ายเป็นรายได้ให้กับครีเอเตอร์หรือเอาที่เนื้อหาที่ดีแล้วมาจ่าย ถ้าเกิดว่าแบบนี้คือเนื้อหาที่ดีมันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเนื้อหาที่ช่องใหญ่โพสต์แต่ละวันแทบจะเป็นคำพูดเดิมๆด้วยซ้ำไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรด้วยซ้ำไม่ได้ใส่รายละเอียดคำพูดสั้นๆห้วนๆด้วยซ้ำนะครับ ก็คืออันนี้คือไม่ใช่อะไรมาระบายนะครับ แต่ว่ามาเป็นตัวแทนของกลุ่มช่องเล็ก ๆ มาพูดคุยว่าเฮ้ยอย่างนี้หรือคือคอนเทนต์ดี สวัสดีตอนเช้า อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ โอ้โห ยอดไลค์เป็นพันเลย เฮ้ย อย่างนี้หรือคือคอนเทนต์ดี บางช่องเล็กๆ โอ้โห ผลิตคอนเทนต์ผมไปดูนะ อันนี้คือไม่ได้ว่าตัวเองช่องตัวเองคอนเทนต์ดีนะ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ของผมนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์แนวให้ความรู้ แต่บางทีผมไปดูบางช่องนี่ โอ้โห ให้ความรู้ดีเกี่ยวกับนู่นนี่นั่น อธิบายละเอียดยอดวิวต่ำมาก ไม่มีเหรียญไม่วิ่ง อันนี้คงไม่ใช่แล้วแหละ ผมว่าคงไม่ใช่เกี่ยวกับคอนเทนต์เนื้อหาที่มีสาระแล้วแหละ บางทีอาจจะข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่า ระบบดันไม่ดีหรือเปล่านะครับ คอนเทนต์ดีอย่างเดียวคงไม่น่าจะเกี่ยวแล้ว เพราะว่าคอนเทนต์ไม่ดีก็ยังมีรายได้อยู่เยอะแยะถมไปเป็นที่ประจักษ์ให้กับครีเอเตอร์ ให้รู้ให้เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ด้วยคำพูดง่ายๆ ด้วยคำพูดเดิมๆ ไม่มีอธิบายอะไรด้วยซ้ำ แต่กอบโกยรายได้ได้ทุกวันก็ยังมีอยู่นะครับคำพูดซ้ำๆด้วยซ้ำอย่าลืมแวะมาเยี่ยมกันนะแวะระบบดันเรามาเจอกันแล้ว แสดงว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กันที่ดีก็แค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้เถียงว่ามีการมีปฏิสัมพันธ์ไม่ดีนะดีนะครับ แต่ผมขอเถียงเรื่องอันนี้เหรือคือคอนเทนต์ที่ดี <laughs> นะครับ คือสงสัยแค่นี้นะครับ วันนี้ก็อยากเอามาออกมาเป็นตัวแทนของกลุ่มช่องเล็กๆ ที่กำลังจะเจริญเติบโตแล้วเจอปัญหาคอนเทนต์ดีแต่เหรียญไม่วิ่ง อันนี้คือปัญหาที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เกิดข้อสงสัยนะครับ วันนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะตกลงเราจะผลิตคอนเทนต์ดีไหม เพราะว่าคอนเทนต์ที่ไม่ดีก็ยังกอบโกยรายได้กันอยู่เลย เป็นกอบเป็นกำบางคนก็มาบอกว่า เอ้าก็เขาคอนเทนต์อย่างนี้แหละ แต่เขามีผู้ติดตามเยอะ เอ้าก็ไหนว่าคอนเทนต์ดีถึงมีรายได้ แสดงว่าระบบเอาที่ยอดวิวดิถ้างั้น เพราะว่าคอนเทนต์แทบจะซ้ำๆเดิมๆด้วยซ้ำที่กอบโกยรายได้ให้เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ ก็ยังไม่ใช่มาทำคลิปวิดีโอวันนี้ไม่ใช่มาโทษระบบนะ แค่สงสัยกับระบบว่าตกลงเอาที่เนื้อหาคอนเทนต์ที่ดี หรือเอาที่ยอดวิว เพราะว่ายอดวิวเยอะๆ ทุกวันนี้กับคอนเทนต์เดิมๆ ยังกอบโกยรายได้กันอยู่เลยครับผม ขอบคุณครับ